ไม่ได้โอ้โหเด้อ
เออพี่น้องผู้ชายสองคนนั้นด่า
มาฉี่
เออดู
อะไรเนี่ย
หน้าพี่ไอ้อะจริงใจมากเลย
มาฉี่เฉย
เขาด่าพี่เว้ย
ด่าอะไรด่าทำไม
เขาบอกพี่ทำหน้าไม่รู้สึกผิดเนี่ย
เอ้ยไม่โกรธ
อะไรเนี่ย
ไม่ด่าพูดเฉย
ไปฉี่ไปฉี่เฉย
แล้วเมื่อกี้กันอะไร
ไม่เป็นไร
อะไร
เมื่อกี้มันโกรธแต่มันหายแล้ว
สร้าง feel เพลง
ทำโกรธ
ไม่ได้เอา อะไรวะ
แค่นี้เอง
เอาป้าเข้าไปต่อดิ
ปั๊บปะดีดับปั๊บปั๊บ
ไม่ได้โกรธแล้วเข้าใจไหม
รู้ไหม
จริงไหม จริงไหม
อืม
ฮะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรมันจริงไหมจริงไหมอะไร
อะไรวะ
เมื่อกี้อะไรจริงไหมจริงไหม
จริงไหมก็มาถึงได้ไงไม่น่าไปพูดกับพี่ไอซ์บอกพี่ไอซ์เขาเลย ว่าเวลาง้อคนไม่เป็นนะก็ต้องหัดง้ออะไรเงี้ย
ก็บอกไปก็ดีนะ
ไม่ใช่พี่ยายคิดมากเฉยว่าที่เคยขอโทษโซ่ไปเนี่ย โอ๊ยดูดิ บ้านเปลี่ยนสีเลยขอโทษนะ
Here go a waring down yo man.